ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทีมข่าวได้ย้อนไปพูดคุยกับนายวัชรินทร์กงแก่เท้า หรือพ่อแบม ชาวบ้านกกอกเกี่ยวกับการแจ้งข้อกล่าวหาป้าแต๋น เพราะนายวัชรินทร์เป็นหนึ่งในพยานสำคัญของคดีน้องชมพู่ โดยเคยให้ข้อมูลกับ amarintv และเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าพบเจอกับลุงพลอยู่ที่สวนยางใกล้บ้านตัวเอง ในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ซึ่งในวันนี้ นายวัชรินทร์ก็ยังคง ยืนยันเหมือนเดิม นายวัชรินทร์กล่าวด้วยว่าในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ช่วงเวลาก่อนเที่ยงประมาณ สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ตนพบเห็นป้าแต๋นกับครอบครัวบริเวณหน้าบ้านของตน ซึ่งตนได้ยินอีกฝ่ายพูดคุยกันว่า น้องชมพู่หายตัวไป แต่ขณะนั้นตนคิดว่าน้องชมพู่แค่หนีออกไปเล่นนอกบ้าน ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกสาม ตนได้พูดคุยกับป้าแต๋นบริเวณใกล้ๆกับหน้าบ้านของเขา โดยพูดคุยกันว่าเมื่อกลางดึกของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา ตนและป้าแต๋นได้ยินเสียงดังคล้ายคนคุยของเก่า ขยะริมถนน ซึ่งป้าแต๋นบอกกับตนว่า ค่อยนึกว่ามีคนเอาชมพู่มาส่ง ส่วนในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ พฤษภาคม หกสาม ตนไม่พบเห็น และไม่ได้พูดคุยกับป้าแต๋น จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาป้าแต๋นว่ายุ่งเกี่ยวกับศพ ของน้องชมพู่ ตนคาดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคงมีเหตุผล และหลักฐานรวมถึงแนวทางในการทำงานอยู่แล้วทั้งนี้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาป้าแต๋นก็เอ็นดูและรักน้องชมพู่ โดยตนไม่อยากพูดอะไรมาก และไม่อยากคาดเดาอะไร ตนขอพูดความจริงเท่าที่ตนทราบเพียงเท่านี้ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ อัยการสั่งฟ้องป้าแต๋น คดีน้องชมพู่ เจ้าตัวเปิดใจ เปลี่ยนความเครียดเป็นพลัง ยืนยันบริสุทธิ์ ป้าแต๋นหรือนางสมพรหลาโพ พร้อมด้วยทนายรัชพลศิริสาครทนายความ และนายชัยพลวิภาเดินทางมาที่อัยการจังหวัดมุกดาหาร คดีน้องชมพู่สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สี่ กันยายน หกสี่ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้แจ้งข้อกล่าวหาป้าแต๋นและได้ไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สภ.กกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เมื่อช่วง สิบนาฬิกาของวันที่ เจ็ด กันยายน ส่วนบรรยากาศที่หน้าอัยการจังหวัดมุกดาหาร ได้มีเหล่าบรรดายูทูบเบอร์เดินทางมาให้กำลังใจป้าแต๋น และมีการไลฟ์สดตลอดเวลาที่บริเวณหน้าอัยการมุกดาหาร ส่วนป้าแต๋นจะมีการประกันตัวหรือไม่นั้น ทางอัยการจะดูสำนวนอีกทีว่าจะส่งฟ้องศาลหรือไม่ จากกรณีที่พนักงานสืบสวนสอบสวนคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่หรือเด็กหญิงอรวรรณวงศ์ศรีชา อายุสามขวบเตรียมเรียกนางสมพรหลาโพหรือป้าแตนมาพบเพื่อแจ้งให้รับทราบข้อกล่าวหาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งห้าศูนย์ทวิซึ่งบัญญัติว่าผู้ใดกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป เว้นแต่จำเป็นต้องกระทำเพื่อป้องกันอันตรายแก่อนามัยของประชาชนหรือเพื่อประโยชน์สาธารณะอย่างอื่นต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือน ถึงสองปีหรือปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นการกระทำโดยทุจริต หรือเพื่ออำพรางคดีผู้กระทำต้องระวางโทษเป็นสองเท่าของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น นอกจากนี้ยังถูกแจ้งข้อกล่าวหาตามมาตรา แปดสิบสาม ประมวลกฎหมาย อาญาซึ่งบัญญัติว่า ในกรณีความผิดใดเกิดขึ้น โดยการกระทำของบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไปผู้ที่ ได้ร่วมกระทำความผิด ด้วยการนั้นเป็นตัวการต้องระวางโทษตามที่กฎหมายกำหนดไว้ สำหรับความผิดนั้น นายรัชพลศิริสาครทนายความบอกว่าตอนนี้ ยังไม่รู้เลยว่าทางอัยการจังหวัดมุกดาหารจะเอายังไงวันนี้อาจจะส่งตัวไปที่ศาลเลยก็ได้หรือว่าจะรับตัวไว้ทำสำนวนแล้ว นัดวันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้ ส่วนวงเงินประกันตัวอยู่ที่ทางอัยการจังหวัดมุกดาหารด้านนางสมพรหลับโพ บอกว่าก็มีความเครียดอยู่บ้างแต่ก็เอาความเครียดมาเป็นกำลังใจ ของตัวเองพร้อมที่จะสู้เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์สำหรับวันนี้ก็เตรียมหลักทรัพย์มา ห้าหมื่น บาท ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าว่าอัยการได้ดำเนินการยื่นฟ้องนายชัยพลเป็นจำเลยที่หนึ่งและนางสมพรเป็นจำเลยที่สองในวันนี้โดยนางสมพร ไม่ต้องยื่นประกันตัวในชั้นอัยการเนื่องจากเป็นการเดินทางมามอบตัว โดยไม่ได้มีการออกหมายจับแต่จะเตรียมหลักทรัพย์ไปยื่นขอประกันตัวในชั้นศาลต่อไปความคืบหน้าล่าสุดอัยการสั่งฟ้องลุงพลสามข้อหาป้าแตนโดนหนึ่งข้อหา คดีน้องชมพู่รอลุ้นประกัน เมื่อวันที่เจ็ดกันยายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงบ่ายที่ผ่านมาอัยการจังหวัดมุกดาหารได้ยื่นฟ้องนายชัยพลวิภาหรือลุงพลสามข้อหาประกอบด้วย หนึ่ง พรากผู้เยาว์ สอง ทำให้คนตายโดยเจตนาปล่อยปละละเลยเด็ก จนถึงแก่ความตาย สาม ดัดแปลงสภาพศพ และ นางสมพรหลาโพหรือป้าแตนหนึ่งข้อหา คือดัดแปลงสภาพศพในคดีน้องชมพู่ หลังทั้งคู่เดินทางไปที่อัยการจังหวัดมุกดาหารพร้อมด้วยทนายรัชพลสิริสาคร ทนายความเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ด้านนางสมพรหรือป้าแตนกล่าวว่า ยังคงกังวล หลังตกเป็นผู้ต้องหาคดีนี้ กดดันแต่ยืนยันว่าไม่ได้ทำและเป็นผู้บริสุทธิ์ พร้อมสู้คดีถึงที่สุด ซึ่งวันนี้ได้เตรียมหลักทรัพย์ประกันตัว ห้าหมื่น บาทตามที่ทนายรัชพลได้บอกไว้ ขณะที่นายชัยพลหรือลุงพลกล่าวว่าทั้งตนและป้าแตนคือผู้บริสุทธิ์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ตามที่ถูกแจ้งข้อหา ที่ผ่านมาก็ให้กำลังใจป้าแตนมาโดยตลอด ก่อนออกจากบ้านวันนี้ไม่ได้ถือเคล็ดอะไรเพราะเชื่อว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ความดีจะคุ้มครองแต่ในส่วนของความสัมพันธ์กับแม่น้องชมพู่ส่วนตัว ยืนยันไม่ได้ตัดความสัมพันธ์กับแม่น้องชมพู่ยังเป็นครอบครัวเดียวกันแต่อาจจะไม่ได้ ไม่ค่อยได้คุยกันหลังคดีนี้เกิดขึ้นแต่ยังติดตามความเคลื่อนไหว อีกฝ่ายเพราะเป็นห่วงอยู่ ส่วนทนายรัชพลกล่าวว่าอัยการจังหวัดพิจารณาแล้วจะยื่นฟ้องพร้อมส่งตัวลุงพลป้าแตนที่ศาลจังหวัดมุกดาหารภายในบ่ายวันนี้ ทางด้านพันตำรวจโท นิเวศเด่นนินนาถอัยการจังหวัดมุกดาหารกล่าวว่าวันนี้ได้นัดนางสมพรซึ่งเดิมทีทางอัยการสั่งให้ทางพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาว่าเป็นตัวการร่วมดัดแปลงสถานที่พบศพซึ่งทางตำรวจสภ.กกตูมทำสำนวนเสร็จแล้วเมื่อเช้าก็เลยนำตัวนางสมพรมาที่อัยการจังหวัดส่วนที่นายชัยพลมาด้วยนั้นก็คงมาเป็นเพื่อน พันตำรวจโทนิเวศกล่าวต่ออีกว่าในวันนี้ทางอัยการจังหวัดมุกดาหารเมื่อได้รับส่งสำนวนรับตัวนางสมพร แล้วมีคำสั่งให้เราก็ถามเขาว่า ให้เลือกเอาจะฟ้องวันไหน ถ้า จะให้เลื่อนไปก็ได้แค่วันศุกร์เนื่องจากว่าคดีนางสมพรอยู่ในสำนวนศาลแขวงจะต้องดำเนินการสั่งฟ้องทุกระยะซึ่งผัดฟ้องลำบาก ถ้าจะมาวันศุกร์ก็ได้แต่ก็อาจจะไม่สะดวก ถ้ามาวันศุกร์นักข่าวหรือยูทูบเบอร์กลุ่มเดิมก็ตามมาอีกก็เลยเสนอเอาวันนี้ ฟ้องวันนี้ก็ทำให้ได้เขาก็ได้ปรึกษาทนายเห็นว่าไม่เสียหายให้ฟ้องวันนี้ในช่วงบ่าย พันตำรวจเอก นิเวศกล่าวอีกว่า ส่วนข้อหาที่นางสมพร ข้อหาว่าร่วมกันกับนายชัยพลในการดัดแปลงสถานที่พบศพ มีข้อหาเดียวกันส่วนนายชัยพลเป็นคำฟ้องเดียวกัน โดยนายชัยพลเป็นจำเลยที่หนึ่งนางสมพรเป็นจำเลยที่สองสำหรับนายชัยพลนั้นมีสามข้อหาหนึ่งพรากผู้เยาว์ส่วนข้อหาที่สองเดิมเป็นข้อหา ทิ้งเด็กให้อยู่ในสภาพ ไม่มีคนดูแลจนถึงแก่ความตาย แต่ว่าในข้อหาที่สองในช่วงหลังทางอัยการสั่งเปลี่ยนข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาฉะนั้น ข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนามันจะซ้อนกับข้อหาทอดทิ้งเด็กถึงแก่ความตายอยู่ในข้อหาที่สอง ส่วนข้อหาที่สาม กล่าวถึงความ ผิดที่เกิดขึ้นหลังจากน้องชมพู่เสียชีวิตแล้วซึ่งแต่เดิม เป็นข้อหาของนายชัยพลแต่มาช่วงหลังก่อนถึงวันนี้ประมาณ สี่ถึงห้า วันก่อนให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแจ้งข้อหานางสมพรเพิ่มว่าร่วมกันกับนายชัยพลในการดัดแปลงศพ ซึ่งเห็นว่าฟ้องพร้อมกันก็จริงแต่ไม่ได้หมายความว่านางสมพรกระทำความผิดร่วมกับนายชัยพลโดยสิ้นเชิงการร่วม นั้นร่วมหลังจากที่น้องชมพู่ถึงแก่ความตายไปแล้วเฉพาะข้อหาที่สาม พันตำรวจโท นิเวศ กล่าวด้วยว่าส่วนในเรื่องของการประกันตัวนั้นมีการปฏิบัติไม่เหมือนเดิมนายชัยพลนั้นถูกออกหมายจับ ตำรวจจับแล้วมาส่งศาลส่วนนางสมพร เขาไปมอบตัวกับตำรวจและทางตำรวจก็ปล่อยตัวชั่วคราว ไม่มีการประกันตัวเมื่อมาถึงอัยการแล้วไม่ประกันตัวชั้นอัยการ ก็ต้องมีการประกันตัวที่ศาลเพราะ จะเป็นจำเลยต่อศาลโดยสมบูรณ์ส่วนนายชัยพล อยู่ในคำฟ้องเดียวกันในวันนี้ก็เป็นจำเลยไปด้วยพร้อมกันในคดีเดียวกันผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะนี้ศาลจังหวัดมุกดาหารขณะนี้กำลังพิจารณาอยู่ในห้องพิจารณาศาลจังหวัดมุกดาหารยังไม่ทราบว่าทางศาลจะอนุญาตให้ประกันตัวทั้งสองคนหรือไม่ต้องรอขบวนการของศาลต่อไป